ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกอะไรศาลากลาง
อ่าเสาชิงช้ากทม
เสาชิงช้า
Giant Swing
เมื่อก่อนเขาเรียกอะไรพี่ที่พวกที่พวกพี่ตอนมาเล่นนะ
กทมนะเรียกกทมเสาชิงช้าใช่
เรียกเรียกกทม
เรียกสองชื่อแล้วแต่จะเรียกอะไรแต่มายุคนึงก็เปลี่ยนเป็นแบบอินเตอร์หน่อยก็ Giant Swing
ปีไหนพี่จำได้ปะ
โอ้จำไม่ได้ละช่วงนั้นพี่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพราะว่าไปทำงาน แต่ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะขี่นินจามานั่งคุยตรงนี้ประจำ
ใครเล่นพี่ยุคนั้น
อ่าพวกตูนยังอยู่นะตูน ป้อง มิกวิบ หลายคนหลายคน
อ๋อตรงตรงไหนพี่
ทุกคนมาเล่นจานเด็กก็มาเล่นอ่า
พาพาพาไปเลย
ยุคหลังเราเล่นเราเล่นตรงนี้นะข้างบนลองลองขึ้นมาก่อน
ตรงนี้อ่ะ พาไปเลยพี่
ตรงนี้พื้นพื้นไม่ดีละ
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้คือลายประจำแต่ก่อนหน้าที่จะเล่นตรงเนี้ยเราเล่นข้างล่างตรงนู้นก่อน
เล่นข้างล่างฟุตบาทก่อน
ใช่ตรงที่มีรถตู้จอดเห็นไหมตรงเนี้ย แอ่งตรงเนี้ย สมัยก่อนอ่ะมันจะไม่มีรถจอดโล่งๆแต่ตอนเนี้ย
อ๋อ
แล้วตอนหลังอ่ะเขาห้ามเล่น
ตอนตรงนี้ตอนนี้ห้ามเล่นแล้วเหรอ
เล่นได้ตอนหลังเขาห้ามเล่นตรงนั้นแล้วก็ห่างหายไปเล่นที่อื่นแล้วรู้สึกว่าตูนมันก็มาเล่นของมันทุกวันจนเจรจาอีท่าไหนไม่รู้จน เขาให้กลับมาเล่นได้บนนี้
พี่ตูนไปเคลียร์มา
ใช่คือตูนมาเล่นทุกวันอ่ะเล่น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 ทุกวันมันไล่กูก็อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คุยกับยามคุยกับจนเขาเอารุ่มมาหลุยให้จักรยานเล่นได้สเก็ตบอร์ดเล่นไม่ได้นะ
อืม โอ
จักรยานเล่นได้
้
แล้วตอนหลังเราก็เลยมาเล่นกันข้างบน
ตรงนี้
ใช่แล้วก็ยิงยาวแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้พื้นอย่าง
พื้นเนี่ยนะ พื้นเนี่ยนะ
น่าจะถ้า renovate ใหม่อ่ะโอเค เพราะตรงเนี้ยมันมันไฟก็โอเคก็ก็ก็ไม่ได้มืดแล้วก็มีห้องน้ำให้ใช้ข้างล่าง
มีห้องน้ำด้วย
ข้างล่างสะอาดด้วยข้างล่าง
โอ้ถ้าเล่นได้จริงตรงนี้ดีมากเลยนะ
ดีจอดรถใต้ล่างได้แล้วด้วยชั่วโมงละยี่สิบ
ต่างชาติเห็นด้วย
ใช่แต่แต่วันนั้นป้องก็เจอนะแต่ไม่ได้คุยเรื่องพื้น จริงๆจริงๆจริงๆเสียดาย ถ้าพื้นดีกว่านี้
ถ้าท่านน็อต ดรประวินดูอยู่ก็
อ่านะ renovate หน่อยนะ
ทำ บอกบอกลูกพี่ทำให้หน่อยนะน็อต
ทำทำแค่บล็อกนี้ก็พอใช่ป่ะ
ทำทำให้พี่หน่อย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วแค่ขัดเรียบก็โอเคแล้วเนาะเอาปูนมาเติมขัดเรียบเห็นนี่เขมบอกว่าปูนเอาปูนมาเติมฉาบแล้วก็เอาเครื่องมาปัดออกเรียบแล้ว
นะน็อตนะทำให้พี่หน่อยนะ
<laughs>
เอ๊ะตรงเนี้ย
แล้ว คือตอนเนี้ยถ้าอัดเล่นแล้วล้มไปมือปึบเนี่ยแม่งฝังในมือเลยนะเว้ยหินตรงเนี้ย
โอ้โห
แม่งคมลองดูดิ
จะเป็นรอยเอาดิ
ฮะ
รถจะเป็นรอยเอาดิ
เป็นเป็นเป็นอะไรที่เป็นพลาสติกอะมีเนียมก็ไม่เหลืออย่างเงี้ยพลาสติกใช่ป่ะ
ใช่
แหว่ง
โอ้โห <laughs> ไม่ลองไม่อยากรู้
ลองได้ถ้า ถ้าใครไม่เชื่อลองได้
ไม่อยากรู้
ทีเดียว แล้วตรงนี้มันมันของกินก็หาง่ายไงแต่ก่อนเราเล่นเสร็จเราก็ไปนั่งกินร้านนมตรงนี้บ้างเนี่ยร้านเจ๊เนี่ยเราเรียกว่านมเจ๊
อืม
เพราะว่าร้านวนเราเข้าไปกินไม่ได้ใช่ไหมมันจอดรถแพง
รถหายดิ เข้าไปก็รถหายเนี่ย
ใช่ใช่นี่ก็
สาวเยอะนะแถวนี้
เพลิดเพลินเพลิดเพลินช่วงเย็นก็จะมีเด็กบินธรรมะนะ
อืม
แต่ตอนนี้มันมันอาจจะอายุเลยไปเยอะแล้ว พูดถึงอากาศดีนะตรงเนี้ยมันมันโปร่ง
น่าน่าเล่นน่าเล่น
แล้วมันก็ไม่ได้มีควันไม่ได้มีควันเหม็นเหมือนท่าช้างนะท่าช้างยังมีบางวันเนี่ย
โอ้นั้นเรือมัน
ใช่ใช่แต่ตรงเนี้ยมันไม่มีกลิ่นควันรถเข้ามา นี่คือข้อดี
แต่เขาให้เล่นก็ถือว่าดีอะพี่ท่าช้างอะ
แล้วแล้วแล้วตรงเนี้ยไฟปิดดึก
อ๋อดึกกว่า
ดึกเลยใช่ สี่ทุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิด
สวยสวยจริงที่นี่สวยจริง
แต่หลังแต่ตอนเนี้ยไม่รู้ไม่รู้ว่าปิดดึกกว่านั้นไหมแต่สมัยก่อนรู้สึกว่าประมาณสี่สี่ทุ่ม
เอ้งั้นขอท่าง่ายๆกับมุมนี้เลย สวยสวยมุมนี้สวย
รถมันไม่ค่อยหยุดนะ
อ่ะเฉลยไหมหรืออยากอยากเลือกไม่ได้
มันหยุดเร็วมันหยุดเร็ว
บอกว่าลูกบุญธรรมก็ไม่ใช่พี่บุญธรรม พี่กำธรรม
บอกพี่ตูนสั่งยางมารอให้เล่นตรงนี้
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
เป็นคู่กรรมจริงปะเนี่ย
อันตรายอันตรายเดี๋ยวลองลาดยาดู
เดี๋ยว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 ฉันขอฉันขอตั้งสติแป๊บนึง คนนึงแม่งพูดใหญ่เลยอีกคนใส่หัวอย่างเดียว ที่มันพูดจริงเมื่อกี้เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวว่าเป็นอะไร มันไม่น่าจะใช่เพื่อนธรรมดา
เอาเรื่อง
ใช่หรอ
เอาเรื่อง
ไม่ใช่หรอ
ยางสึกนะ
จริงปะเนี่ย
เอาเรื่อง
แล้วเขาก็ต้องเดาว่า
พี่พี่มองกล้องหน่อยพี่